สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเรานะคะ Sath88 นะคะ เว็บเดียวนะคะบาคาร่าที่เราไว้วางใจได้ฝากถอนรวดเร็วออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพานำบวกนะคะ บวก 500 บาทเป็นค่าขนมขำๆนะคะ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ งบลงทุนสำหรับคนที่มีทุน 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาลองปั่นจาก 1,000 เพิ่มเป็นกำไรอีก 500 กันแบบง่ายๆดีกว่านะคะ อันนี้ของเราอยู่กับ Sath88 นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะคะ Sath88 แจกเครดิตฟรีนะคะ ให้ไปทำทุนกันเลยนะคะ 100 บาททันทีนะคะสำหรับฝากครั้งต่อไปนะคะรับโบนัสทันทีเพิ่มอีก 60 บาทอีก 60% นะคะ ไม้แรกเราไปเลยค่ะ 200 บาทที่แดงนะคะ สำหรับคนมีทุน 1,000 บาทนะคะ ไม้แรกลงไปก่อน 200 บาท และในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะแนะนำโปรโมชั่นนะคะ ดีๆสำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเล่นนะคะ 300 บาทรับไปเลย 480 500 บาทรับไปเลย 800 นะคะ 1,000 รับไปเลย 1,600 บาทนะคะ ID Line ที่ขึ้นในหน้าจอเลยนะคะ @sath88 ไม้แรกมา 6 นะคะ 6 ชนนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ยังคงไปที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ Banker ไปที่ Banker เหมือนเดิม 200 ค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีทุนเล่นนะคะ @sath88 นะคะ แอดไปได้เลยนะคะ รับทุนเล่นนะคะ เครดิตฟรี 100 บาททันที เปิดมา 5 นะคะ โอ้โห Banker บอร์ด เปิดมา ถูอยู่นั่นแหละ เรียบร้อยนะคะ ลงเรียนเจ๊ก <laughs> ไปแล้วนะคะ ไม้แรกของเรา ไม้ต่อไปเดี๋ยวเราไปทบที่ 400 บาท ไม้ต่อไปเหมือนเดิมค่ะ ที่ Banker 400 บาท เจ๊งไปแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มันยังคงเป็น player อยู่ ไปไม้ต่อไปเหมือนเดิม นะคะ เมื่อกี้ลงไป 400 แล้วไปที่ 800 บาท แต่เราตั้งงบไว้แค่ 500 บาทเท่านั้นนะคะ เราลงไปเหมือนเดิม Banker เบาๆ 500 บาท เราตั้งไว้ที่แค่ 500 บาทเบาๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่ทบไปจนถึง 800 มาค่ะมาแล้วนะคะ Banker ไม้ที่เราคาดหวังไว้ 400 บวก 475 บาท แต่ว่าเราตั้งเป้าเอาไว้ที่ 500 บาท เพราะฉะนั้นมันขาดอีกเท่าไหร่25 มีค่าตงนะคะ เดี๋ยวไม้ที่2นะคะ ไม้ที่2เราจัดไปที่ player อีกเดียวเบาๆอีกสัก400 บาทที่ player ตึ๊ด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  มา แต้มบอร์ดไปเลยเว้ย โอ้โห มันมาเจ็ดมันมาเจ็ด โดนเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งไม้ ไปต่อนะคะที่ Banker เหมือนเดิม 400 บาท ไม้นี้ชนนะคะแปลว่าวันนี้นะคะยังไม่บวกเลยนะคะ ยังไม่บวกเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะอยากเล่นนะคะ เกมบาคาร่ามันๆแบบนี้นะคะ แอดไปเลยนะคะ @sath88 นะคะ แอดไปเลย sath88 นะคะแจกเครดิตฟรี100 บาท ไม่ต้องร่วมกิจกรรมไลค์แชร์ใดๆนะคะฝากครั้งต่อไปได้โบนัสเพิ่มอีก 60% ทันทีนะคะ ขอบคุณค่ะ